จ้าของเขาสวายครับคุณครูพิภพผลเกิด บอลหลุดมาอีกที หมายเลข40นี่ ไม่มีรายชื่อครับ ธีรวัฒน์งามวงปฏิภาณกระบวนงาม ภักพลติราวรำยังไม่ได้ลงครับนี่ภักพลติราวรำ น่าจะพอนิคมใหญ่ไม่ให้ลงนะครับ บอลตรงกลางสุรพงษ์ล้มลงไปหมุนหนึ่งรอบแล้วลุกขึ้นมา บอลอยู่ที่ภูวนาถเหมือนเดิมคนเดียว พาออกซ้ายแล้วสปีดหนี พาทัวร์แล้วย้อยมาเสาสองไม่มีใครบอลตกยังอยู่ทันไม่ทันปราสาทสอง ไม่ทันนะครับโอ้โหเสียเป็นทุ่มให้กับปราสาทเจ็ด โอ้โหสเต็ปบอลของภูวนาถเร็วเกินกว่าเพื่อนร่วมทีมสักสองจังหวะได้นะครับ ทำให้เพื่อนเติมไม่ทัน จะเปลี่ยนตัวมาที่จุดกึ่งกลางนะครับแจ้งผู้ตัดสินโดยเฉพาะในเรท2เรท1เรท2เรท3นะครับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยกฤษดาทุ่มขึ้นมา บอลอยู่ที่พีรพงษ์เจาะมาตรงกลางให้กับ9หมายเลข9นี่ ไม่มีหมายเลขนะครับ บอลอยู่ที่ประจบกำเนิดสิงห์ไปอยู่ใกล้จอกล้องถ่ายทอดสดโอ้โห ประจบกำเนิดสิงห์ไม่ไปไหนครับอยู่หน้ากล้องถ่ายทอดสดอย่างเดียวเลย ไหลมาที่14แต่งหนึ่งยิงติด อีกหนึ่งจังหวะมาที่สุภชัยสุภชัยมีหรือไม่มีมีหรือไม่มีสุภชัย ยังไม่ได้โอ้โห จบเพลงครับสุภชัยสุขสาย3จังหวะไม่มีสกอร์ ยิงอีกทีโดยวราวุธก็เข้าหน้าต่างครับ เปลี่ยนตัวครับปราสาท7 51เข้าหมายเลข14ออกครับ14ในเรทต่ำครับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลย บอกปลอกแขนด้วยนะครับ14เรทหนึ่งนี้ปลอกแขนสี เหลืองนะครับ หมายเลข51นะครับ ผู้ที่เปลี่ยนออกปลอกแขน แข้งด้วยนะครับ ออกอยู่ไกล 3-2ยังสู้นะครับนี่ เปลี่ยนอีก2คนนะครับท่านรองทีนะครับรองต่อ จากบ้านโคกจำเริญนะครับ หมายเลข12ก็จะมาลงในเรท2เตรียมตัวถอดปลอกแขนให้เพื่อนที่ลงไปใหม่ด้วยนะครับจะได้ถูก กลุ่มอายุ หมายเลข51ใส่ สีเหลืองด้วยนะครับ เอาวราวุธยวงแก้วออกมาพักนะครับก็ต้องเตะติดต่อกันนะครับกับฟุตบอล3ทีมนี่ มีทั้งเตะเว้น1วันและติดกัน2วัน หลายท่านก็โวยวายครับว่ากีฬาวันครูทำไมไม่จัดวันนั้นวันนี้นะครับ วันครูจะถูกกำหนด ด้วยช่วงปิดยาวปีใหม่นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาก็จะเข้าสู่ช่วงวันครู เราจะมีสัปดาห์แรกกับสัปดาห์ที่2เท่านั้นนะครับในการแข่งขัน ปีนี้เดิมเรากำหนดจะเปิดในวันที่ 11 มกราคม กกต.ก็ไปประกาศเลือกตั้งท้องถิ่น ทำให้เราขยับพิธีเปิดมาในวันที่ 8 มะรืนนี้นะครับที่สนามโรงเรียน อมรินทราวารีแห่งนี้นะครับ ส่วนรอบชิงชนะเลิศวันที่ 16 จะอพยพกลับไปคืนที่โรงเรียนปราสาท ท่านอบจ หมดเวลาก็จะประชุมฝ่ายพิธีการนะครับเชิญคุณครูฝ่ายพิธีการทุกท่านมาเตรียมความพร้อมได้รอเลยนะครับ บอลอยู่ที่ ธีรวัฒน์ ไหลออกมาลงไปใหม่ พัดพล เปิดมา ยิงโอ้โห เอาละครับ FC ท่านผอ.สุเมธปุรณะเปลี่ยนแล้วครับ ลงไปประจำการแบ็กซ้าย ถ้าไม่มีใบเหลืองนี่จะไม่ออกจากสนามครับหมายเลข17ข้างหลังเสื้อสกรีนว่าเทพเมรัยครับ หมายเลข17เพราะย้ายมาใหม่ เลยใส่เสื้อประธานเครือข่าย ออกข้างไปเป็นตั้งเตะของปราสาท7ส่วนเซปักตะกร้อเป็นคู่ที่2นะครับ วอลเลย์บอลกับเซปักตะกร้อจะมีวันละ6คู่นะครับก็มี2ประเภทนะครับเซปักตะกร้อ ทั่วไปอายุไม่เกิน39ปีแล้วก็40ปีขึ้นไปในประเภทอาวุโส ส่วนวอลเลย์บอลมีทั้งหญิงและชาย โดยจัดตารางแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในภาคเช้า3คู่นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยวอลเลย์บอลชาย อีก3คู่ ขอบคุณโรงเรียนอมรินทราวารีครับโดยท่านผู้อำนวยการสังวานหารศึกษาท่านรองกฤษดา และก็ทีมงานคุณครูอมรินทราวารี ก็ในวันเปิดคุณครูคงจะมากันเยอะนะครับก็เดี๋ยวพวกเราจะได้ประชุมหารือการจัดระเบียบการจอดรถการตั้งขบวนนะครับ เพราะคุณครูหลายท่านก็ไม่เคยมาครับโรงเรียนอมรินทร์ว่าอยู่ตรงไหน จะได้แจ้งเรื่องของ การระมัดระวังการเดินทางนะครับ ก็ถนน เราอาจจะไม่คุ้นชินมีทางโค้งเยอะนะครับ รถท้องถิ่นวิ่งเร็ว ก็ให้เดินทางด้วยความระมัดระวังในวันที่ 8 ซึ่งจะเป็นพิธีเปิดการแข่งขัน ก็มีครูบุคลากรมาร่วม9เครือข่ายด้วยกันนะครับเครือข่ายประถม8เครือข่ายและก็มัธยมอีก1เครือข่าย บอลมาที่สุเมธสุเมธเกี่ยวต้องหลบแล้วยิงเองสุเมธไหล ตองอู้ แตะให้กับผู้รักษาประตู จะเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนครับปราสาทเจ็ด เปลี่ยนสองเลยนะครับในกลุ่มกลาง สิวัตรเปลี่ยนปอกแขนกันด้วยนะครับปอกแขนด้วย ไป66มีคู่หนึ่ง กับ49 49นี่เป็น ชาติชายอินทชัย แล้วก็66คู่หนึ่ง กิติวัฒน์นามวงศ์ บอลมาที่สุเมธ สุเมธนี่ซ้ายผ่านตลอดนะครับเลี้ยงไปหาวิรุธโดนวิรุธยิงออกมา ปราสาทสองไหลมาให้กับ51 51ย้อนให้กับภูวนาถ ปล่อยยิงไกลเข้าซองพเนตร รับได้ เป็นตั้งเตะของบาทหลวง เชื่อมสั้นๆมาที่ภูวนาถ ภูวนาถมองไกลแต่ต้องพามาเองกินแดนมาก่อน ออกมาก็ไม่ผ่านกองหลังของ ปราสาทเจ็ดผู้หนึ่งไหลตามทางให้กัปตันทีมประจบ ยังรอลุ้นแฮตทริกอยู่ครับประจบกำเนิดสิงห์ยังไม่เปลี่ยนตัวออก สกอร์ยังคงเดิมครับ4-0เท่ากับครึ่งแรก ครึ่งหลังหลังจากสุเมธลงไปนี่สกอร์ยังไม่ขยับนะครับ บอลที่ธีรวัฒน์คืนหลัง เข้าไปที่ธนานันท์ ออกไปที่หนึ่ง บอลมาที่ธนานันท์อีกครั้งหนึ่งบอลมาเข้าอาจารย์ไข่ดีดโอ้โหบางไปครับ ช่วงนี้คงจะมอบไมค์ให้กับครูแจ็คกับครูหยวนนะครับดูแลกองอำนวยการ ภารกิจท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตครับท่านดร.วงศกรประกอบนันท์ท่านกำลังเดินทางออกจากสำนักงานเขตมาแล้วนะครับถ้ามาจะได้เรียนเชิญท่านมาเยี่ยมชมการแข่งขันทั้ง3สนามนะครับ
ขอบคุณครับท่านผู้ในการชาญชัยกะภูทิน นะครับ ท่านนายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอปราสาทของเรานะครับที่ ได้ให้เสียงบรรยายนะครับให้ ลูกๆหลานๆได้เรียนรู้ประสบการณ์จากท่านผู้บริการชาญชัยกะภูทินครับ อยู่ในช่วงของท้ายๆของครึ่งเวลาหลังนะครับตอนนี้เครือข่ายปราสาท7นะครับนำเครือข่ายปราสาท4ไป นะครับโดยสกอร์4-0บอลยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับกฎเขามีไว้ว่าอย่างนั้นครับลูกฟุตบอลลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้าครับนี่ หลังจากที่ท่านผู้บริการชาญชัยกับผู้ทีมส่งไมค์มายังผู้บรรยายก็คือผมนะครับดีเครือข่ายที่2ครับสามารถที่จะตีไข่แตกนะครับตีไข่แตกนะครับไข่ของเครือข่ายปราสาท7ครับ1-4ครับดี ดูครับโดยครูภูวนาถเส้นไทยครับ ครับมาดูครับนี่บอลเปิดหน้าสู้กันครับในช่วงท้ายของครึ่งเวลาหลัง มาดูครับหลังจากที่ท่านผู้การชาญชัยกับภูทิน นะครับเดี๋ยวสักครู่ท่านจะมาใหม่ นะครับตอนนี้ขอบคุณท่านผู้การมากครับ ในการแข่งขันกีฬาวันครูประจำปี นะครับ 2569 ของเรานะครับสนามกีฬาโรงเรียนอมรินทราวารี นะครับเป็นสนามในการจัดการแข่งขันรอบแรกและรอบรองชนะเลิศขอเชิญพ่อแม่พี่น้องกองเชียร์ในเขตบริการของโรงเรียนอมรินทราวารี นะครับได้ มีกีฬาครับเป็นกีฬาวันครูประจำปีพ.ศ. 2569 เปิดแกนไปทางด้านซ้ายครับมาดูอีกครั้งหนึ่งเปิดขึ้นมาผู้รักษาประตูผ่านไปหน้าประตูอย่างหวาดเสียวอีกครั้งหนึ่ง ครับตอนนี้จะเปลี่ยนตัวเลท50 ปีขึ้นท่านผู้การสุเมธบูรณะท่านผู้การโรงเรียนบ้านตาดีท่านออกมาพักนะครับสักครู่ มีการเปลี่ยนเข้าไปสำหรับการเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกในเรท40 ปีถึง 49 ปีจะสวมปลอกแขนสีดำแล้วก็ เลท50 ปีขึ้นไป นะครับไม่มีปลอกแขนนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขว่าเลทสูงผู้สูงอายุมากกว่าสามารถที่จะเล่นในเลทต่ำกว่าได้ต้องสวมปลอกแขนสีเหลืองและสีเขียว นะครับ มาดูครับนี่หนึ่งลูกผ่านไปเป็นหนึ่งลูกแห่งกำลังใจท่านผู้การวินิรุตเสาประโคนผู้การโรงเรียนไพรศึกษาคาร ครับตอนนี้ปราสาท7ตั้งหลักได้ผู้เล่นหมายเลข51ของปราสาท7ว่ายังไงปาดไปให้ท่านผู้การไปจบกำเนิดสิงห์โหอย่างน่าเสียดายผู้รักษาประตู นะครับสามารถที่จะ จับประตูไว้ได้ นะครับซึ่งเมื่อ วานนี้นะครับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต3นะครับโดยท่านผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต3นะครับได้ให้การต้อนรับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต3ของเราท่านนะครับมาดำรงตำแหน่งนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูครับท่านเดินทางมาถูกกับจังหวะของการจัดการแข่งขันกีฬาวันครูของอำเภอปราสาท นะครับซึ่งกระผมได้นั่งฟังท่านผู้การชาญชัยกับภูทินท่านบรรยายบอกว่าวันครูอำเภอปราสาทเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2526 นะครับผมยังไม่เกิด 2526 ครับผ่านมาแล้ว 42 ปีเอามาดูครับปราสาท7ออกมาให้ผู้เล่นหมายเลข 48 ส่งต่อไป ยังอยู่ในแดนของปราสาท2อยู่ ออกมาอีกครั้งหนึ่ง ออกมา บอลยังไม่มาดูผู้เล่นหมายเลข 11 อดีตนักเตะของสุรินทร์ซิตี้ไปแล้วครับท่านผู้การโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง ยังลูกมาท่าน ไปผ่านของปราสาท7สกัดออกมายังอยู่เปิดเกมยังอยู่ในแดนของปราสาท7ผู้เล่น หมายเลขส่งไปหมายเลข 12 ของปราสาท7ส่งไปให้ท่านผู้การไปจวบกับราศีว่ายังไงจะทำแฮตทริกได้หรือไม่ไม่ได้ผู้รักษาประตูใช้เท้าสกัดออกมา โอ้โหน่าเสียดายครับ ลูกแฮตทริก นะครับจะ สามารถเกิดขึ้นได้หรือเปล่า ทางปราสาท2ครับพ่อแม่พี่น้องกองเชียร์ท่านคุณครูผู้บริหาร สถานศึกษาของอำเภอปราสาทของเราที่เพิ่งเดินทางมาถึงยังสนามของโรงเรียนอมรินทราวารี นะครับขอต้อนรับคณะผู้บริหารคณะครู นะครับ ของอำเภอปราสาทของเราฟุตบอลคู่แรกครับดีเพิ่งยังอยู่ในช่วงท้ายของครึ่งเวลาหลังเสียงนกหวีดดังขึ้น นะครับเป็นลูกล้ำหน้า ของเครือข่ายปราสาท7ครับ โดยปราสาท2เปิดเกมเร็วเล่นมา บอลยังอยู่กลางสนามยังไม่ผ่านผู้เล่นของปราสาท7เปิดขึ้นไป ไม่ให้ผ่านปราสาท2ประทัดบุกเพลิงไพร ปราสาท2อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอปราสาท นะครับ มีผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาไว้ยังครับผู้เล่นหมายเลข51โอ้โห ใช้จังหวะและโอกาสนะครับ เตะ มีการเปลี่ยนตัวครับ เลด สี เหลืองครับ เลดต่ำกว่า35 ปี เปิดมาแล้วครับดีโดยทางคุณครู นะครับจากทางปราสาท2สุรพงษ์ชนะเลิศ คุณครูโรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง มาครับเกมมัน มายังไงผู้บาลว่าให้ในครึ่งเวลาไว้ไปถึงมาผู้รักษาประตูหอย นี่ครับ ในห่วงไม่ถึง10 นาที นะครับของปราสาท2ครับ เปลี่ยนแนวการเล่นใหม่นะครับโดยผู้เล่นหมายเลข11ขึ้นมา ทำเกมทำให้ นะครับสกอร์ตอนนี้นะครับปราสาท2นะครับตามปราสาท7นะครับ2ประตูต่อ4 2ประตูต่อ4ฟุตบอลลูกกลมๆมันมีลมอยู่ข้างใน ครับ พ่อแม่พี่น้องกองเชียร์นะครับในเขตบริการของโรงเรียนอมรินทรวรี นะครับสนามกีฬาโรงเรียนอมรินทรวรีขอขอบคุณนะครับสมาคมผู้บริหารอำเภอปราสาท นะครับที่มีกิจกรรมดีๆให้กับนะครับคุณครูของเรา นะครับในงานวันครูประจำปีพุทธศักราช 2569ครับ เปิดมา เปลี่ยนตัวในเลทของต่ำกว่า 35 ตอนนี้ท่านผู้การบุญเชิดรัตนดีท่านออกมาพักครับ ออกมาพักนะครับแล้วก็ นะครับท่าน โอ้โห นะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับในครึ่งเวลาหลัง ขอเชิญครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับขอเชิญนักกีฬา นะครับทุกท่าน นะครับขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการ ในการตัดสินกีฬาฟุตบอลขอขอบคุณคณะกรรมการในการตัดสินกีฬาวอลเลย์บอลและก็คณะกรรมการในการตัดสินนะครับเซปักตะกร้อทางเครือข่ายปราสาทของเรานะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนะครับทั้งสองทีมนะครับ ที่นั่งสำรองออกมารับนะครับทีมงานนะครับของนักกีฬาของเรา นะครับคุณครูจรัญนะครับ ครับที่ สำหรับการแข่งขันนะครับฟุตบอล คู่แรกในงานวันครูประจำปีพุทธศักราช 2569 ของเราในวันนี้ นะครับ ขอปอกแขนด้วยครับขอบคุณมากครับปราสาท7ครับปราสาท7ชนะปราสาท2นะครับด้วย นะครับ4ประตูต่อ2ครับขอขอบคุณนะครับนักกีฬาทั้ง2ทีมนะครับขอบคุณผู้ดูแลทีมทุกท่านนะครับก็ในส่วนของ การแข่งขันฟุตบอลคู่ต่อไปจะเริ่มขึ้นในเวลา 13 นาฬิกาครับในเวลา 13 นาฬิกา นะครับเป็นการพบกันของเครือข่ายปราสาท3พบกับ ปราสาท1ครับเครือข่ายปราสาท3นะครับพบกับปราสาท1ประชาสัมพันธ์ครับมีคนทำกุญแจ ยี่ห้อเวิลด์ครับอยู่ที่